โดนหลอกมาเยอะ body ปีเก่าเลนส์ตัวใหม่และหนึ่งในนั้นมีไทย Zeiss Bangkok มีแค่5ประเทศเท่านั้นที่ Zeiss ทำให้
สวัสดีครับมาพบเจอกับผมเป็ดอยุธยามหานครอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ มาพบเจอกับกล้องส่องพระ นะครับ วันนี้ผมดีใจและปลื้มใจมากนะครับ ที่ติดต่อพี่ชายท่านนี้ได้นะครับโอ้ กว่าจะมีเวลาให้น้องได้นี่เนิ่นนานเหลือเกิน นะครับ พี่ชายท่านนั้นเป็นใครนะครับ เดี๋ยวมารู้จักไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ สวัสดีครับพี่เล็ก
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับ
นะครับ นี่คือพี่เล็กนะครับ ผู้นิยมสะสมกล้อง นะครับ เก็บสะสมกล้องเนี่ย ผมว่าเนิ่นนาน
นานครับนานนานทีเดียว
นะครับ พี่เล็กครับ จุดประสงค์เนี่ยในการที่พี่เก็บศึกษากล้อง
ครับผม
คืออะไรครับพี่
ก็เริ่มต้นจากการที่เราเป็นนักเล่นพระ
ครับ
มาก่อนแล้วเสร็จแล้วเราก็พยายามจะเสาะหากล้องดีๆที่มันทำให้
ครับ
เราสามารถดูพระ เจาะตามจุดต่างๆในส่วนที่มันบกพร่องที่กล้องธรรมดามองไม่เห็น
ครับ
กล้องพวกนี้มันมีศักยภาพที่ดีเพราะมันเป็นควอตซ์เป็นหินควอตซ์การส่องการอะไรเนี่ยถ้าเทียบกับพวกเลนส์แก้วปัจจุบันเนี่ยมันจะต่างกันมาก
ครับ
แล้ว ที่สะสมและศึกษามากๆก็เพราะว่า โดนหลอกมาเยอะ
อ๋อกล้องก็มีปลอมเหรอฮะ
มีปลอมแล้วก็มีการเปลี่ยนเลนส์มีนั่นมีนี่ทำ body ปีเก่าเลนส์ตัวใหม่เอามาใส่สลับกัน
ครับ
แล้วก็มี จากการ สมัยก่อนมันยังวิทยาการยังไม่ดีเนาะพวกสื่ออะไรมันไม่มีเพราะฉะนั้นการจะค้นหาการที่จะ
ครับ ครับ
หาผู้รู้จริงๆเนี่ยมันยาก
ครับ
มันได้แต่ตกทอดมาเป็นทอดๆบอกเล่ามาบอกเล่ามาไม่มีเอกสาร
ครับ
แล้ว มันไม่ใช่ถูกทั้งหมดสิมันผิดก็มี
ครับ จากรุ่นสู่รุ่นแล้วกัน
จากรุ่นสู่รุ่นมันทำให้รุ่นหลังๆอย่างพวกเราเนี่ยมันเริ่มผิดทาง
ครับ
กล้องบอกปีพศผิดเลนเอาไปยำกันมั่ว
อ๋อ
นี่แหละครับคือปัญหาทำให้พี่เริ่มศึกษาและสะสม
เริ่มแบบว่าจริงจัง
เริ่มจริงจังเริ่มจริงจังเริ่มสะสมแล้วมันมีปีกล้องส่องพระคาวไซส์เนี่ยที่พี่นิยมศึกษาสะสมเนี่ยมันไม่ได้มีมาแค่ไม่กี่ปีนี้มันมีมาตั้งแต่ก่อนสงครามโลกกล้องส่องพระไซส์เนี่ย100 กว่าปี
โอ้โหมีก่อนสงครามโลกเลยเหรอพี่
มีครับก่อนสงครามโลกอีกครับซึ่งณช่วงนั้นอาจจะไม่ค่อยได้เข้ามาแพร่หลายในไทย
ครับ
คนไทยเริ่มรู้จักกล้องส่องพระไซส์ก็คือเกี่ยวขี้ม้าที่กรมป่าไม้เอาเข้ามา
ครับ อ่าครับ
นั่นน่ะ มันเป็นปีที่คนไทยเริ่มรู้จักใช้จริงแล้วมันมีก่อนหน้านั้นแล้วเป็นเลนหินเลนควอตซ์อย่างดี
ครับ ครับ
เพราะว่า คนไทยเนี่ยรู้จักมากสุดเก่าสุดคือเขียวขี้ม้าแต่จริงๆแล้วมันมีเก่ากว่านั้น
ครับ อ๋อมีลึกกว่านั้น
ใช่ มีหลายรุ่นแล้วเขาทำให้หลายประเทศด้วยมีอยู่5ประเทศที่เขาส่งออกให้มีสิงคโปร์ฮ่องกงญี่ปุ่นและหนึ่งในนั้นมีไทย
ครับ
ที่มีเขียนว่า Zeiss Bangkok มีแค่5ประเทศเท่านั้นที่ Zeiss ทำให้
ครับ
จงภูมิใจไปเถอะเราไทยหนึ่งในนั้น
แล้วเดี๋ยวผมย้อนไปหน่อยนะครับพี่เล็กว่า กล้องพวกนี้นะครับในสมัยก่อนเนี่ยเขาเอาไว้ทำอะไร
ส่องเพชรครับหนึ่ง ช่วงหลังสงครามเนี่ยแต่ก่อนก็ส่องเพชรส่องพลอย
ครับ
แล้วก็ใช้ในยุทโธปกรณ์ของทหาร
ครับ
บางครั้งเขาก็มีโค้ดมีนู่นมีส่องดูแผนที่อะไรหลายๆอย่างมันก็เริ่มมาจากตรงนั้น
อ๋อคือว่าทำมาให้ทหารใช้สองโค้ดหลักแผนที่
ใช่ครับเพราะว่าเนี่ยอย่างเซ็ตกล่องอย่างที่เห็นตรงหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะให้เป็ดถ่ายอินเสิร์ตให้ดู
ครับ
เขาจะระบุเลยว่า มีทหารบกทหารเรือทหารอากาศ
ครับ
เขาจะทำให้ทุกหน่วยในทหารกองทัพเยอรมันเลย
ครับก็คือทำให้แต่เหล่าทัพเลยแต่ละเหล่าทัพ
ใช่ ใช่แล้วแต่ละเหล่าทัพเลนก็ไม่เหมือนกัน
โอ้โหแยกไปขนาดนั้นอีกพี่
แยกไปอย่างนั้นอีก
ครับ
ส่องกลางวันปกติแล้วเราส่องพระ
ครับ
ไซส์มีเลนสำหรับส่องกลางคืนด้วยนะกล้องส่องพระที่เราดูพระเนี่ย
ครับ ก็คือว่ามีทั้งสองได้ทั้งกลางวันและกลางคืน
ถูกต้อง
โอ้โหสุดยอดนะพี่เทคโนโลยี
ใช่ เทคโนโลยีสมัยนั้นคิดดูแล้วกัน ว่าเขาพัฒนามาตั้งแต่สมัยนู้นเพียงแต่เราคนไทยไม่รู้เพราะว่ามันไม่มีใครเอามาเผยแพร่
ครับ
แล้วพอสงครามโลกครั้งที่สองตูมขึ้นมาเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันสูญหายไปเยอะมากแม้กระทั่งเอกสารในบริษัทไซต์ก็ตามที
ครับ ครับ
เผอิญว่าผมไปรู้จักเพื่อนผมเขา เป็น คนไทยที่อยู่ในเยอรมันแล้วเขา
ครับ
สะสมและศึกษาของพวกเนี้ย ด้วยก็เลยมีการ แลกเปลี่ยน ความรู้กันนู่นนี่นั่นแล้วก็ส่งมาทำให้ผมเก็บสะสมพวกนี้ไว้แล้วมันมีทั้งเอกสารทุกอย่างเอกสารบางอย่างเนี่ยหาชมไม่ได้นะ
ครับ
ผมเคยเอาไปพูดพูดคุยคุยในกลุ่มนักเล่นพระเหมือนกันบางคนไม่รับเลยนะ
ครับ
เพราะเขายังไปอิงอยู่กับข้อมูลเก่าๆจากรุ่นสู่รุ่นที่คนเก่าๆพูดมา
อย่างคนไทยที่เรารู้จักกันในผมส่วนตัวผมเนี่ยก็คือนักเล่นพระก็จะรู้จักเขียวขี้ม้า
ครับ ใช่
สิงห์ดำ
ดำ
คาไซ แล้วก็จีน่า
จีน่า ได้ครับนั่นยัง อย่างเขียวขี้ม้าเนี่ยเขาจะเริ่มปีพศประมาณ 1950 ถึง 1960
ครับ
กล้องบางตัวมันมีมาตั้งแต่ปี 1919 หรือ 1985 ด้วยซ้ำไปของกล้องคาวไซส์
ครับ ครับ
ของบางตัวมันจะเก่ามาก ยิ่งเก่าอ่ะ ใครว่าวิวัฒนาการเขาไม่ดีกล้องเก่าแต่บางทีอ่ะเลนส์เนี่ยทำด้วยมือด้วยซ้ำไป
ก็คือเหมือน handmade ขึ้นมาแต่ละตัว
ใช่ ใช่ใช่ครับ
แล้วเลนส์กล้องเนี่ยครับพี่เล็กผมว่า FC หลายท่านก็สงสัยที่เมื่อกี้พี่บอกว่าอะไรนะเป็นเลนส์แก้วเลนส์คอร์ส
ใช่ครับ
เลนส์คอร์สก็คือเป็นหิน
เป็นหินควอตซ์ครับเป็นหินควอตซ์
หินที่มาจากธรรมชาตินะพี่
หินที่มาจากธรรมชาติแล้วมันมีสองเหมืองที่ดีๆคือ ก็อตทิงเกน
ครับ
เนี่ยเป็นหินควอตซ์ที่อยู่ในน้ำมัน
ครับเป็นหินใสๆใช่ไหมพี่
เป็นหินใสๆเลยมันจะใสมากแล้วมันก็แวว เงาสวยดีแต่ที่ มันก็อตทิงเกนกับเมืองเดสเดนเนี่ยเป็นหินควอตซ์เหมือนกันดีเหมือนกันแต่ไม่ได้อยู่ในน้ำเพราะฉะนั้นเขาจะ
ครับ ครับ
ไม่ใสเหมือนกับก็อตทิงเกนแต่เหมืองทั้งสองเหมืองโดนปิดไปนานแล้ว
อืม ครับ
ตอนสงครามโลก
ครับก็คือว่าเหมือน เลนหินเนี่ยที่เอามาทำกล้องส่อง พระหรือว่ากล้องส่องเพชรก็ดีเนี่ย
ครับ
ก็คือเป็นเหมืองเหมืองทอง
ถูก เป็นเหมือง
คือต้องระเบิดในเหมืองออกมาแล้วก็จะได้
ขุดเจาะเข้าไป
หิน
ใช่
แล้วก็เอามาเจียระไนทำเป็นกล้องที่เราใช้ทุกวันนี้
ใช่ ใช่ เลนส์พวกที่เห็นกันอยู่เนี่ยเดี๋ยวคอยดูนะครับ
ครับ
อยู่ หินก้อนใหญ่ๆคือ ก้อนตรงกลางเลยนะที่ดีที่สุด
ครับ
ที่ใสที่สุดจะมีค่าวัดของเขาวัดแสงว่ามุมหักเห
ครับ
อะไรของเขาวิวัฒนาการเขาสมัยก่อนกว่าจะได้ในเหมืองแต่
นี่ก็คือความรู้ใหม่
ความรู้ใหม่ที่เราไม่รู้ว่ามันมีเหมืองอะไรบ้างกล้องมีตั้งแต่ก่อนสงคราม
ครับ
บางตัว ยี่ห้อบริษัทดังๆอย่างบอสลอมเนี่ย
ครับ
ยังให้ไซส์ทำมาก่อนเลย
ครับ
ตัวแรกของบอสลอมยังเป็นแบ็คไลท์รูปทรงเหมือนไซส์ด้วยซ้ำไป
ครับก็คือไซส์ก็คือ ผู้ก่อกำเนิด
ใช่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 บางคนเนี่ยยังเข้าใจปีพศกล้องบางตัวผิดคนไทยก็จับยัดเอายัดเอายัดเอา
กล้อง
กล้องจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้เก่าขนาดนั้นแต่บอกไปว่ากล้องมันปีนั้นปีนี้ลึกๆมันจะได้ราคาจริงๆแล้วมันไม่ใช่
ครับ อ๋อ
พูดไปเราก็บางครั้งพูดไปเขาก็ไม่เชื่อเพราะ ถ้าเราไม่มีหลักฐาน
ครับ
หลายๆอย่างเพราะฉะนั้น อยากให้เขามาเห็นเองมากกว่าแล้วก็เราพูดไปบางทีมันเป็นความรู้ที่โดนปลูกฝัง
สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น
มันถูกปลูกฝังมาตั้งแต่แรกจากรุ่นสู่รุ่น
ครับนี่ผมว่านะเฉพาะกล้องที่วางอยู่นะเปิดพิพิธภัณฑ์ได้นะพี่เล็กอันนี้แค่เศษส่วนเสี้ยวหนึ่งเองนะครับ
ได้ ได้ ได้ครับกล้องบางตัวบางชุดเนี่ยมีแค่ไม่กี่ชุดในโลกเพราะว่ามันเป็นตัวต้นแบบต้นสายพานการผลิต
ครับ
อย่างนี้นะครับอย่างสมมติกล้องตัวเนี้ยโลโก้สองฝั่งตัวเนี้ยคนไทยนิยมมาก
ครับ ครับ
แล้วก็ชอบบอกว่าเป็นปี1930บ้างหนึ่งอะไรอย่างนี้บ้างนะครับ
ครับให้ นี่นะครับเดิมๆเลย นะครับโหป้ายมาแท็บ
แต่จริงๆแล้วอ่ะกล้องต้นแบบอ่ะหนึ่งตัวแล้วจะมีแท็กกระดาษแบบนี้หนึ่งใบ
ครับ
หนึ่งรุ่นนั้นจะมีแค่ตัวเดียวที่มีแท็กกระดาษนี้
ครับอันนี้นี่คือปีพศอะไรครับพี่
ในนี้ระบุไว้เลย1941
โอ้โหลึกมาก
นี่ 1941และเป็น ผิดควอตตัวนี้ไม่ใช่เป็นเลนแก้วแล้วเป็น1941ตัวนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะ บางตัวเนี่ยมันเป็นของหายากสีหายากบางคนเจอสีแปลกๆก็ว่าเก๊อีกบอกถ้าเก๊ทำไมเมืองไทยเรามันต้องเห็นเยอะถ้าเก๊
ใช่ เพราะว่ามันถ้าเกิดมันเก๊นะพี่มันต้องฉีก body ได้
ใช่แล้วการจะขึ้นโมแต่ละตัวมันเป็นเงินหลายแสน
ครับ
ใช่เนี่ยอย่างตัวเนี้ยสีแดงเลือดหมู ตัวเนี้ยโลโก้สองฝั่งสีแดงเลือดหมูมีหลายสีนะครับไม่ได้มีสีเดียวกล้องอ่ะกล้องทหารบางตัวก็มีหลายสี อย่าง Blue Marine ตอนนี้ได้ยินไหมตอนนี้ Blue Marine นิยม
อ่าครับพี่
อันนี้ของคุณโทนก็
คุณโทนบางแค
ปีนี้ใช่ไหม
ครับผม
แต่จริงๆแล้วมันมีมาก่อนเพียงแต่คนไทยไม่รู้จัก
ครับพี่เล็กโชว์หน่อยครับพี่
นี่ครับ
นี่
Blue Marine ตัวนี้ปี เนี่ยครับ เนี่ยตัวนี้ปี1939ตัวนี้ครับ
ครับ อันนี้ทำให้ทหารเรือ
ทำให้ทหารเรือครับเนี่ยตัวเนี้ยเขาจะเขียนเลยว่า Kriegsmarine
นะครับเดี๋ยวผมขึ้น insert ให้ดู
ใช่เนี่ยปี193ปี1939ซึ่งเขาจะระบุในข้างในในตัวกล้องด้วย
ครับ
การจะดูกล้องเนี่ยมันต้องดูที่บางรุ่นเก่าๆอ่ะข้างในเขาจะมีระบุปีพศ ระบุว่า ทำช่วงไหนมีช่วงที่1 2 3 4ของปี
ครับ
ไตรมาสแล้วแต่ว่าไตรมาสไหน
ครับ
ได้รางวัลอะไรมาบางทีเขาจะระบุตรงนั้นแหละเพียงแต่คนไทยไม่รู้
อันนี้นี่คือว่ามาเดิมๆไหมครับพี่คือเป็นอย่างนี้มาเลย
เดิมๆครับ เดิมๆครับมาเอง
ก็คือมาจากเยอรมันก็คือเป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับแม้กระทั่งแท่นไม้กับไอ้ป้ายทองเหลืองเนี่ย
ครับ
แล้วก็ ข้างล่างเนี่ยเขาจะระบุเลยว่าเป็นอะไรยังไงนะ แบ็คไลท์นะครับเนี่ยตัวนี้เป็นแบ็คไลท์ไม่ใช่พลาสติก
ครับ
เป็นแบ็คไลท์เหมือนกับตัวกล้องเลย
แบ็คไลท์นี่คือทนไฟใช่ไหมพี่
ทนไฟครับแข็งแต่เปราะ
ตกแตกเลย
ตกแตกเลยแต่เลิกผลิตไปนานแล้ว
ครับ
จะมาบอกว่าของปลอมแล้วเอาวัสดุมาจากไหนทำอ่ะ
อ่าใช่ครับพี่
ของก็เลิกผลิตไปนานแล้วอ่ะแบ็คไลท์
นี่คือความรู้ใหม่นะครับที่ผมก็เพิ่งกลับมาทราบพร้อมๆกับ FC
ไม่เหมือนกล้องทุกวันนี้ที่มันเป็นพลาสติกตกยังไงมันก็ไม่แตก
เคลียร์ไงก็ไม่แตก
ไม่แตก
แค่บิน
กล้อง Zeiss รุ่นเก่าๆก่อนสงครามแบ็คไลท์เนี่ยตกแตกหมดเนาะยังไงก็แตกมันไม่ใช่แต่เฉพาะเขาทำให้ทหารอย่างสีฟ้าเนี่ยเขาทำให้ทหารเรือ
ครับ อ่าครับพี่
มันมีสีขาว ตัวนี้ก็ทำให้ทหารเรือนะครับเป็น
ครับ
Kriegsmarine เหมือนกัน Kriegsmarine เหมือนกัน
อันนี้ก็คือทำให้ทหารเรือ
ใช่ครับไม่พอ เมื่อกี้นี้ดูตัวนี้ไปมันเป็นสี
อ่า
Blue Marine หมด
ครับ
แม้กระทั่ง
อันนี้ก้านขาว
ก้านขาวก็มีครับเนี่ยตัวนี้ก้านขาว Kriegsmarine มันทำให้ทหารเรือทหารบกทหารอากาศ
ครับ
กล้องบางตัวเนี่ย โลโก้ของเขาอ่ะนี่ครับกล้องไซส์
โอ้โหอันนี้นาซีเลย
ตานกอินทรีครับใช่ครับเนี่ยตานกอินทรีครับ
เนี่ย สุดยอด
พวกนี้ก่อนสงครามทั้งนั้นเลยยิ่งบางตัวเนี่ยมันเป็นกล้องทำให้บริษัทโฟกรถเต่าโฟกอะครับ สมัยก่อนอะรถหนึ่งคันก็จะมีกล้องตัวเนี้ยอยู่ในลิ้นชักรถเลย
เอาไว้ทำอะไรครับพี่ที่เอามาให้บริษัทโฟล์เนี่ย
ส่องฟิวส์ครับสมัยก่อนฟิวส์มันขาดนู่นนี่นั่นเข้าเอาไว้ สมัยก่อนรถมันจะมีฟิวส์
อ๋อ ฟิลที่บอกว่าเหมือนรถรุ่นใหม่ๆที่เป็นกล่องแล้วก็มีตัวเสียบใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่นี่แหละครับเนี่ยคือทำให้บริษัทโฟกเขา มีกระทั่งเอกสารด้วยเผอิญว่าเอกสารผมไม่ได้หยิบมาเป็นหนังสือมันจะมีหนังสือเล่มหนึ่งแล้วก็กล้องตัวหนึ่งอยู่ในรถโฟก
ครับ ครับ ก็คือซื้อโฟล์คชวาเก้นคันหนึ่งก็จะได้กล้องตัวหนึ่ง
ได้กล้องตัว ใช่พร้อมหนังสือตัวเนี้ยปี1938นะครับ
โอ้โหสุดยอดลึกมาก
ลึกมากครับลึกมากลึกมาก
ถ้าเป็นโฟล์คนี่ก็รุ่นแรกๆที่แบบเปิดผลิต
ตัวแรกครับนี่ตัวแรกเลยแถมให้กับรถโฟล์คเต่าตัวแรกเลย
ครับก็ในหนังสือที่ผมเคยเห็นที่พี่เล็กเคยให้ดูตอนที่เรา inbox คุยกัน
ใช่
เป็นฮิตเลอร์
ใช่มีรูปฮิตเลอร์อยู่ในหนังสือแล้วหนังสืออ่ะใหม่มากคนเขาเก็บมาดีอ่ะ
ครับ
แล้วถามว่า กระดาษที่เขาฟอนต์ตัวที่เขาพิมพ์อ่ะเยอรมันเลิกใช้ไปนานแล้ว
ครับ
แล้วก็กระดาษที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นกระดาษยุคเก่าซึ่งไม่มีในปัจจุบัน
ครับ
มันเก๊ไปไม่ได้คนไทยอ่ะบางทีอ่ะชอบแอนตี้แล้วก็ยังไม่ได้เห็นของจริงหรือยังไม่ได้สัมผัสจริงๆบางคนบอกเก๊เก๊เก๊
ครับ ก็ ต้องมาเห็นด้วยตานะครับผมว่าเนี่ยเรื่องราวนะครับของกล้องส่องพระเนี่ยลึกมากนะครับ EP เนี้ยไม่จบแน่นอน
ยาวครับยาว
นะครับวันเนี้ย น่าจะมีสักประมาณ3 EP ได้
ยินดีครับยินดีค่อยๆศึกษาผมต้องการเผยแพร่ความรู้นะเพราะว่าไม่อยากให้คนไทยด้วยกันถูกหลอกอ่ะเพราะบางคนอ่ะหลอกขายยำขายแต่บางคนก็ต้องเปิดใจก่อนนะครับเพราะว่าการที่จะมีความรู้อะไรใหม่ๆโดยที่คนเก่าๆก็ปลูกฝังมาเนี่ยจริงๆแล้วบางอย่างมันก็ถูกนะครับผมไม่เถียงแต่บางอย่างมันก็ผิดแล้วผิดเยอะซะด้วยเรื่องกล้องเนี่ย
นะครับ ครับ ครับโอ้ผมก็เพิ่งรู้นะครับพี่ว่าขนาดกล้องส่องพระยังมีเก
มีครับมี
นะครับแล้วเดี๋ยวใน EP หน้านะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันว่า จริงๆแล้วเนี่ย ทำไมคนไทยถึงเอากล้องที่ส่องเพชรส่องทองมาส่องพระกัน
ใช่
นะครับเดี๋ยวรอนะครับ FC ติดตามใน EP 2นะครับวันนี้นะครับผมกับพี่เล็กก็ขอลาไปก่อน นะครับฝากทุกท่านนะครับติดตามและรับชมนะครับช่องเป็ดอยุธยามหานครนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับขอไลค์มารัวๆนะครับเดี๋ยว EP 2ออก มาให้ติดๆเลย
จะมีตัวพิเศษพิเศษที่หาชมได้ยากมาให้ชมด้วย
นะครับวันนี้ก็ผมกับพี่เล็กก็กลับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ